ครับผมสวัสดีนะครับนะฮะพบกับซุปตาร์บ้านทุ่งอีกครั้งหนึ่งกับคลิปวันนี้นะครับนะฮะเป็นคลิปเขาเรียกว่า ยั่วๆแบบตาสว่างครับผม นี่ครับยำมะม่วง สูตรแบบใส่น้ำตาลใส่ปลาร้านะครับนะฮะเดี๋ยวมาชิมกันครับผมแก้ง่วงครับผม ตอนนี้มะม่วงก็เริ่มออกแล้วนะครับนะหลายๆพื้นที่นะครับนะมาแซ่บๆนำกันครับผม น้ำลายแตก น้ำลายแตกครับผมตอนนี้ นี่ครับ
อ่านเรารู้ปะเนี่ย
อร่อยมาก
ฮะ
กินมากเป็นยาระบาย กินน้อยเป็นยาไทยเอาใช่ไหม มาครับผม แซ่บๆนะครับ
ไนโตรเจนเบากว่าออกซิเจน
สุดยอด
ไม่บอกว่า ฮะ เอา
โอ้โห
ว่าแบบไหน
หมดนี่ถึงกับ ผีแตกนั่นอะไรนะฮะ
โอ้ยมันบอกออกซิเจนเนาะ
หวาน หวานน้ำตาล เครื่องปรุงก็จะมี น้ำปลาร้านะครับนะ น้ำปลาร้า มีรสดีมีน้ำตาล มีพริกนะครับนะน้ำตาลทราย เอ้ย มันเนี่ย มันกินได้ปะ มาทางนี้ มาทางนี้ มาเพ่ มาเพ่ มานั่งเพ่
เร็ว
เร็ว เร็ว เร็ว
เร็ว
กินแล้วกันเร็ว มานี่เร็ว เร็ว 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 อะไรวะ กินไหม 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 ชิมไหม มันแซ่บนะเนี่ย นี่ครับผม มะม่วงช่วงนี้ก็เริ่มออกเป็นมะม่วงอ่อนๆ นะครับนะ เอามาทำพริกน้ำปลาหรือว่ามาจิ้มกับแจ่ว จิ้มกับอะไร โอ้ แซ่บมาก กำลังง่วงๆ อยู่ สุดยอดเลยนะครับเนี่ย นี่ครับ แซ่บ แซ่บมากเลย นี่ครับ อร่อยปากลำบากตูด <laughs> เอาอีกคำหนึ่งดีกว่า เดี๋ยวทรมานตัวเอง ไม่ดี ยั่วๆ ครับผม ยั่วๆ สุดยอด ว่าจะพอหรือไม่พอ เกือบหมดละ อร่อยว่ะ ไปแล้ว ไป ขี้แตก ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย มากกว่านี้ เดี๋ยวอาการแย่ แซ่บๆ ครับผม